หวัดดี Siri นำทางฉันไปสนามบิน
กำลังหาเส้นทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต กำลังเริ่มต้นเส้นทางไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต มุ่งหน้าทิศตะวันตก
หวัดดี Siri โทรหาแม่
กำลังโทรหาแม่
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ มาทำอะไรอยู่
ดูโทรทัศน์อยู่
ดูเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคนะ
ครับครับครับ หวัดดี Siri
ว่ายังไง
โทรหาภรรยาของผมให้หน่อย
กำลังโทรหายูเนเฮโลมังโง
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แชร์
ทำอะไรอยู่ครับ หวัดดี Siri ช่วยปลุกฉันตอน6 โมงเช้า
โอเค ฉันตั้งปลุกตอน6 นาฬิกาให้แล้ว
หวัดดี Siri ช่วยเปิด Facebook ให้หน่อย หวัดดี Siri แผนที่
ว่ายังไง
เปิดแผนที่ไปสนามบิน หวัดดี Siri ช่วยเปิดภาพให้หน่อย Siri มีแฟนหรือยัง
ฉันลดละเลิกความสัมพันธ์อยู่
<laughs> สายโทรเข้าออก
คุณมีสาย 25 สาย สายแรกคือ สายที่ไม่ได้รับโทรมาจาก 076612800 ตอน 10
ช่วยอ่านข้อความให้หน่อย
คุณมี2ข้อความจากไพรไทย ขอต้อนรับ
หวัดดี Siri
ฉันกำลังฟังคุณอยู่
เปิดบลูทูธ
โอเค ฉันเปิดบลูทูธให้แล้ว
เปิดเพลง
I found myself dreaming silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight, and you pulled me close.
กับคำถามที่ทำให้ย้อนไป
หวัดดี Siri ลดเสียงลงหน่อย ลดเสียงลงหน่อย
อยากเป็นเธอ Yes I do ตั้งแต่ฉัน
หวัดดี Siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ก็ได้ ถ้าคุณอยากฟัง ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว เป็นไงบ้าง คงจะพอใจแล้วสินะ
เออพี่ภาพอย่าลืม รับผมด้วยนะวันที่13อ่ะ
กี่โมงครับ
ประมาณ9 โมง
อ๋อ ได้ได้ได้ หวัดดี Siri เตือนความจำ
ช่วยบอกมาได้ไหมจะให้เตือนเรื่องอะไร
รับตะที่สนามบิน วันศุกร์ที่13 9 โมง
ได้เลย ฉันจะเตือนให้คุณทราบ
หวัดดี Siri ขอบคุณครับ
แค่นี้เอง สบายมาก
ปะโท
ไม่ธรรมดา
แค่นี้เองสบายมากอ่ะ
เข้า
หวัดดี Siri ส่งข้อความให้จูน
คุณต้องการให้เขียนข้อความถึงยูเนะจูนฮัลโหลแมงโก้ว่าอะไร
รถติดมากๆ กำลังจะไปรับอีก10 นาที
คุณกำลังเขียนว่า รถติดมากๆกำลังจะไปรับอีก10 นาที ให้ส่งได้ไหม
โอเค
โอเค ฉันส่งข้อความให้แล้ว
ขอบคุณครับ
คุณพอใจ ฉันก็ดีใจ
ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อย
วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใสใครๆ ก็สุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ Siri ก็ชื่นใจคนไทยยิ้มให้กัน สวัสดีปีใหม่มนุษย์ชาวไทย อย่าลืมยิ้มให้กันเยอะๆนะ
หวัดดี Siri เปิดเพลง อยากฟังเพลง
No, we're not promised tomorrow.
ไฮโซนะ Siri เปิดเพลงรังให้ฟังเลยก็ได้ ข้อเพลงไทยได้ไหม เพลงคนมีเสน่ห์ อาโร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 
โอ้ Siri นี่สุดยอดเลย
กินข้าวแล้วไหม
ยังเลย ช่วงนี้ฉันยังไม่กินอะไรเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องทำเขินฉันพูดจริง
อ้วนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
อ้วนคุยกับ Siri มากเกินไปยังอะ
ๆ มากมายเธอน่ารักไปไหม อยากจะได้แอบเอง ฝนตกไหมวันนี้
ใช่แล้ว จะมีฝนตกวันนี้
ตัว ไม่ธรรมดา
มันบอกอะไร
มีฝนตกวันนี้
ฝนตกนะ อยู่
เหนื่อยข้าวเร่งอ่ะ
เหนื่อยก็ไม่เป็นไร แต่ฉันห่วงว่าคุณยังไหวอยู่หรือเปล่า
อ่ะ
พักสักหน่อยก็ได้
หิวข้าวหิวข้าว
ฉันเรียนมาว่าการกินช่วยให้มนุษย์หยุดหิวได้ ฉันเห็นสถานที่ที่คุณน่าจะหาอยู่คือ ต้มยำตำย่าง ตรงถนนวิทยคุณหยกบริเวณภูเก็ต คุณต้องการที่นี่ใช่หรือเปล่า
ไม่กลับบ้านดีกว่า กินข้าวบ้าน
ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ ซอยวิทยคุณหยก7
ใจแล้วเออ
ถึงแล้ว
รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิ
เสียงมันไม่ค่อยเพราะเลยนะ เดี๋ยวฟังของคุณเลยดิ
น ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
มันไม่ควรนะ
มีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหม อยากจะได้แอบอิ
เดี๋ยวคุณดูนะของคุณนะเสียงเหมือนกันนะ
ง ยิ่งมีเสน่ห์
สวัสดี Siri
วิธีการตั้งค่าหวัดดี Siri ขั้นแรก ไปที่การตั้งค่า ไปที่ Siri จากนั้นเปิดใช้งาน Siri เปิดการเข้าถึงขณะล็อกอยู่ เพื่อให้ Siri สามารถใช้งานได้ แม้ว่า iPhone ล็อกอยู่ ขั้นตอนต่อไป เปิดการใช้งานหวัดดี Siri จากนั้นให้เราพูดว่า หวัดดี Siri 3 รอบ เพื่อให้ Siri จดจำเสียงของเรา ต่อไป พูดว่า หวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นไงบ้าง จากนั้น พูดว่า หวัดดี Siri นี่ฉันเอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านและผู้อื่น โปรดกดไลค์ กดแชร์ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา อยากรับฟังสาระน่ารู้ใหม่ๆ ติดตามได้นะคลิปต่อๆไปนะคะ